ในเดือนตุลาคมนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการเตรียมแผนการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กนักเรียนทุกสังกัดนะครับทั้งรัฐและเอกชนตั้งแต่อายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีบริบูรณ์ตั้งเป้าฉีดเข็มแรกครอบคลุมพื้นที่สีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัดโดยจะเร่งดำเนินการฉีดให้เร็วและครอบคลุมมากที่สุดครับ รัฐบาลได้เตรียมจัดหาวัคซีนไฟเซอร์ช่วงเดือนกันยายน สอง ล้านโดส และตลอดเดือนตุลาคม จัดส่งเข้ามาอีก แปด ล้านโดส รวมเป็น สิบ ล้านโดสแรก เพื่อฉีดให้กับเยาวชนไทยอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีบริบูรณ์ ซึ่งจะเพียงพอสำหรับเด็กราวๆ สี่ล้านห้าแสนคน ครบทุกคนตามที่ผู้ปกครองต้องการ
ที่ผ่านมาเนี่ย เรา ไม่ได้จัดเด็กไว้ในอันดับแรกจริงมันอยู่ในแผนมาตลอดนะครับเราให้ผู้ใหญ่ก่อนเพราะอย่างที่ทราบผู้ใหญ่เนี่ยติดเชื้อและรุนแรงกว่าอัตราตายมากกว่าโดยเฉพาะคนกลุ่มเสี่ยงหรือคนที่มีโรคร่วมหรือคนที่อายุเกินหกสิบปีนะครับ
การฉีดวัคซีนในเด็กและคุณครู นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเปิดเรียนนะครับ ในช่วงนี้ก็คงเป็นช่วงของสถานศึกษานะครับ ซึ่งจะได้เชิญท่านผู้ปกครองมาทำความเข้าใจนะครับ ว่าการฉีดวัคซีนใน เด็กนักเรียนจะมีผลดีอะไรนะครับและอาจจะมีผลข้างเคียงอะไร
กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดให้มีการสร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประโยชน์ วิธีการปฏิบัติก่อนและหลังการฉีดวัคซีน ซึ่งจะเริ่มดำเนินการตลอดช่วงเดือนกันยายน โดยที่ประชุมสบคได้เน้นย้ำการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในกลุ่มอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป และต้องมีการชี้แจงให้ผู้ปกครองรับทราบข้อมูลผลการฉีดวัคซีนอย่างละเอียดชัดเจน
ตอนนี้ ก็ต้องบอกว่า ซี ดี ซี Center of Disease Control ของอเมริกา ซึ่งเป็นผู้ไปศึกษาติดตามดูหลังจากที่อเมริกามีการฉีดวัคซีน Messenger อาร์ เอ็น เอ Platform นี้เยอะมากแล้ว แล้วถึงขนาดว่ามีความมั่นใจว่าจะสามารถฉีดในคนที่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปถึง สิบแปด ได้ แล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการที่อเมริกาจะมีการรณรงค์ฉีด และผมเชื่อว่าเขาศึกษากลไกป้องกันความปลอดภัยต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอน
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าขณะนี้เนี่ยส่วนที่มาทำมาจาก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่งเป็นวัคซีนไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาซึ่งเรากำลังจะมาฉีดให้กับเด็กตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปนะฮะเราจะเห็นเลยนะครับว่าว่ามีการมีข้อมูลการศึกษาวิจัยในต่างประเทศแล้วนะครับ จะเห็นว่าผลในการป้องกันโรคนี่นะฮะ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หากเด็กคนใดมีความจำเป็นไม่สามารถเข้ารับการฉีดช่วงเดือนตุลาคม สามารถเข้ารับการฉีดในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมได้เช่นกัน ซึ่งจะมีวัคซีนไฟเซอร์นำเข้ามาอีกเดือนละ สิบ ล้านโดสรองรับ คุณผู้ชมสามารถติดตามสาระดีๆจากทางสทสามร้อยหกสิบองศาได้นะครับ ทั้งทาง Facebook และ YouTube Channel ซี เอส สาม Thailand News และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอส สาม พลัส ดอท คอม ครับ